ฮัลโหล
สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เกม Identity V และสวัสดีน้องวีล่าเน่ด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะกับเกมนี้ ตั้งแต่สมัยยังเป็นแบบห้องโถงแล้วก็เป็นนักสืบออเฟียสถือตะเกียงอะแก แต่วันนี้กลับมาแล้ว พร้อมกับจะมาเล่นโหมดซ่อนหาล่า เห็นเขาว่ามันเหมือน Pop and Seek มากเลย ต้องไปลองดูสักหน่อยแล้ว ว่าจะสนุกสักแค่ไหน หนีจาก Home Sweet Home พี่สมิงดำก็ยังมาเจอ Identity V โหมดซ่อนหาอีก เอาล่ะเอาล่ะ เราไปลองเล่นโหมดซ่อนหากันดีกว่า มาดูกันว่าควีนจะเนียนได้อีกนานสักแค่ไหน
เฮ้โรงพยาบาลผ้าหรือไทย ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
คุณฟิโอน่าอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ซ่อนก่อนเร็ว
หาต้องซ่อนกันเหรอ เอ้าซ่อนยังไงล่ะเนี่ย ซ่อนตรงนี้ได้หรือเปล่า ซ่อนยังไงอะไหนดูสิ เฮ้ย อย่างนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยอะซ่อนแบบนี้เลยเหรอ เป็นอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย เป็นนักบวชมาตั้งนาน ในที่สุดฉันก็ได้เป็นรูปปั้นสักทีสินะ จะได้มีคนมาขอหวย แถมได้กินของเซ่นไหว้ด้วยล่ะ
คุณฟิโอน่าอย่าเพิ่งฝันกลางวันค่ะ ตอนนี้ต้องซ่อนก่อนแล้ว เวลานับถอยหลังจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ hunter ออกมาแล้วนะฮะ ระวังปีศาจมาแล้ว แล้วเราแปลงร่างใหญ่ขนาดนี้เราจะไปซ่อนตรงไหนดีล่ะเนี่ยวิตรงนี้ไหมมุม map เนียนไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แน่นอนค่ะ เห็นไหมเนียนทุกคน
มันก็ไม่เนียนกับไอ้หนวดปลาหมึกนี่แหละ โอ้ย มันมาขึ้นอะไรตรงนี้กันล่ะเนี่ย โถ่เอ้ย
เอาน่ะ ยังไงตอนนี้ hunter ก็ยังอยู่ไกลอยู่ดีแหละฮะ ไหนลองมาดูซิเพื่อนแบบว่าขิดไปแล้วหนึ่งคนไวมากๆเลยนะคะเนี่ย ตายแล้วเพื่อนไม่เนียนนะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วให้แปลงเป็นรูปปั้นเหมือนเราจะได้เนียน ว่าแต่ hunter อยู่ไหนกันละเนี่ย นี่เขามาใกล้เราหรือเปล่านะ ขออนุญาตสอดส่องนะฮะ ถอดจิตแปลงกายออกมา ไหนดูซิหาไม่เจอเลยนะต้องยังอยู่แถวที่เดิมแน่ๆเลยอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วตรงนี้เพื่อนเราเยอะมากเลยนะฮะ แบบเพื่อนแบบอันเล็กๆอะอย่าเราอยู่ตรงเนี้ยแก เอ้าอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนอะเราอยู่ตรงนี้ แล้วคือเพื่อนอยู่ตรงนี้ คือไม่ห่างกันมากเลยนะ คือ หันมาเจอเนี่ย เจอกันหมดแน่นอน ช่วยด้วย เอาแล้วไง เราควรย้ายไหมอะย้ายดีกว่า ไปคุณฟิโอน่า เราไปกันดีกว่าฮะ อย่าอยู่เลยดีกว่าตรงนี้ มันอันตราย นี่แปลงร่างเป็นอันนี้ดีกว่า นี่จิ๋วๆแบบนี้เหมือนกันจะได้เนียนๆนะฮะ เลิกเป็นก่อนรูปปั้นอ่ะ ตอนนี้อุ๊ยทุกคนเห็นแดงๆตรงขวาล่างไหม อันนี้แปลว่าเป็นเสียงหัวใจนะฮะ คือมี hunter อยู่ใกล้ๆเราเขาอยู่ไหนอะเขาจะเจอเพื่อนเราหรือยังนะ เราล็อกมุมกล้องแล้วรีบออกไปสอดส่องดีกว่า อุ๊ยเจอแล้ว รีบไปดูรีบไปส่องเรื่องชาวบ้านกันดีกว่า โอ้โห hunter 2ตัวเลยเพื่อนเราจะรอดไหมเนี่ย แต่ว่าจังหวะนี้เราขออนุญาตซื้อไม้คทามาก่อนไว้แปลงร่างหนีนะฮะอุ้ยเพื่อนคิดเลย เอาไงดีล่ะทุกคน hunter อยู่ตรงนี้2ตัวเลยล่ะ แล้วแบบเพื่อนเราก็ยังอยู่เยอะมากๆเลยนะคะตรงเนี้ยไอตัวเล็กๆ นี่ไงเขาวางน้องสุนัขให้แบบว่าชี้มาทางไหนอะทางเราหรือเปล่า ทางเราใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงล่ะเอาล่ะทุกคนอย่าอยู่กันเลยดีกว่าค่ะเรารีบเคลื่อนย้ายดีกว่า ตรงนี้ แอบวางไว้หน่อยแอบวางไว้หน่อยให้มันแบบเฮ้ยเป็นที่น่าสงสัยที่จับตามองยังไงสิแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแปลงเป็นอย่างอื่นเอานะฮะแถวนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วแปลงเป็นอะไรแปลงเป็นรูปปั้นโอ้ยเพื่อนโดนเจออีกแล้วอ่ะแต่เราหาแปลงเป็นอย่างอื่นก่อนได้ไหมเป็นอันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆเล็กๆเล็กๆเช่นรูปปั้นอันนี้ยังไงล่ะเล็กมากเลยค่ะไปกันดีกว่านะคะ hunter ไม่มีทางสังเกตเห็นได้แน่นอนว่าเราแบบไม่ใช่สิ่งของจริงเราเหมือนสิ่งของสุดๆแต่เพื่อนคิดแล้วว่าโอ้ my god ทุกคนตอนนี้คือเพื่อนขิดไป3แล้วเราเหลือ3นะฮะ my god เอาไงล่ะ hunter เขาเดินไล่กันเป็นคู่เราหาแปลงเป็นของเล็กจริงๆแล้วเอามาวางตรงนี้ดีกว่านี่กล่องตรงนี้กล่องเยอะดีเนียนมีแต่กล่องเห็นไหมล่ะไปดูเพื่อนกันดีกว่าว่ายังมีใครเหลือรอดอยู่บ้างนะฮะ hunter เขาไปไหนกันแล้วนะ แถวนี้หรือเปล่าอุ้ยเขายังไม่เดินมาแถวนี้เลยอะ หรือเขายังอยู่ที่เดิมเฮ้ยที่เดิมกันจริงๆด้วยเห็นไฟแดงแวบๆนี่ไงอยู่นี่กันจริงๆด้วยเพื่อนก็น่ะนั่นไงเพื่อนก็น่าจะอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยเพื่อนไม่ยอมโยกย้ายเหมือนเราและอันนี้คือเนียนใช่ไหมเพื่อนคือแบบเป็นสิ่งของวิ่งได้อย่างนี้เลยแต่เพื่อนจูกแล้วฮะจังหวะนี้เพื่อนบอกว่าจังหวะนี้ไม่ขอเนียนแต่ขอจูกไปเลยแล้วกัน แถมกระโดดเข้าหน้าต่างได้ด้วยนะคะคือโหมดนี้คือแบบมันโกงตรงที่กระโดดได้นี่แหละแก เอาสิโอ้โหของใหญ่ขนาดนี้ยังไงสิ hunter เอาแปลงร่างแล้วค่ะ hunter ยังคงเห็นนะคะว่าโอเคแปลงร่างไปแล้วใช่ไหมนี่เนี่ยปาโดนแล้วก็ขีดไปอีกคนฮะแล้วเหลือแค่เรา2คนแล้วอะแก แต่เวลาก็เหลือน้อยมากเลยนะคะตอนนี้1นาที10วิแล้วเอายังไงดีนะเราจะรอดไหมเนี่ย hunter เขาเดินมาอุ้ยแกเขาเดินมาทางนี้ด้วยอ่ะอุ้ยเสียงหัวใจใกล้หนูแล้วด้วยเอายังไงดีถ้าเขาวางน้องหมาแล้วน้องหมาชี้มาทางเรานี่แย่แน่ๆเลย
โอ๊ย แล้วโดนปลาหมึกปล่อยโป๊ขนาดนี้ ใครมันจะไม่รู้ล่ะเนี่ย ช่วยด้วย ไปไม่รอดแล้วอุ้ยแต่เรายังมีคาถาแปลงร่างอุ้ยเนียนไหม ไม่เนียน
มันจะเนียนได้ไงล่ะคะคุณฟิโอน่าอยู่ดีๆก็มีถังขยะมาตั้งอยู่ตรงนี้ใครมันจะไม่รู้โอ้ยเจ็บนะโดนตีซ้ำซ้อนเวอร์แต่ตอนนี้ยังเหลือเพื่อนอยู่คนนึงนะคะถึงแม้ว่าเราจะขิดไปแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนอยู่ไกลมากแต่ตอนนี้เหลือเวลา30วิยังไงดีเพื่อนจ๋านายต้องรอดนะเพราะนายคือความหวังหมู่บ้านในการชนะของเรายังไงดีฮะ hunter จะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้ยังไงดีเพื่อนเพื่อนวิ่งไม่หยุดเลยเป็นถังขยะเหมือนเราเลยอุ้ยโดนปลาหมึกปล่อยโป๊ะด้วยแต่ hunter ไม่รู้นะฮะยังไงดียังไงดีเหลือ10วินายทำได้ต้องรอดให้ได้นะเพื่อน5 4 3 2 1เย้ แต่ฉันขึ้นว่าแพ้อะแต่เพื่อนรอดแล้วก็โอเคแล้วฮะรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดได้ไหมเหมือนในนิวรณ์หรือเปล่า
เฮ้ ที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันยังต้องมาซ่อนตรงนี้อีกแล้วและแถมตรงนี้มีร่างใครก็ไม่รู้ด้วยอ่ะน่ากลัวที่สุดเลยโอ้รีบไปกันดีกว่า
ครั้งนี้เราจะแปลงเป็นอะไรดีล่ะคะคุณฟิโอน่า
มันก็ต้องแน่นอนว่า เราก็ต้องเป็นสิ่งนี้ไงล่ะควีน นี่ไงเราจะเป็นรูปปั้นกัน
เอาอีกแล้วเหรอคะแล้วครั้งนี้เราจะรอดกันไหมล่ะคะเนี่ย
เธอต้องเชื่อมั่นในตัวฉันนะ ฉันจะพาเธอรอดเองในตานี้
เชื่อได้จริงๆใช่ไหมคะเนี่ยแล้วเวลาเหลือ5 วิแต่เราจะเดินไปหาผีเหรอคะ
เอ๊ะไม่ใช่สักหน่อยนี่แน่เดี๋ยวฉันพาเธอไปเองไม่ต้องห่วง
โอเคค่ะตอนนี้หนูจะเชื่อในตัวคุณฟิโอน่านะคะแต่ว่านี่เนี่ยขออนุญาตแปลงเป็นตัวที่เล็กกว่านี้หน่อยละกันนะโอเคฮะถ้าแบบว่า hunter อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะเราก็จะไปนี่ดีกว่าตรงนี้ไหมเนียนแกกล่องก็เยอะเอาเลยล็อกมุมกล้องแล้วไปตามหา hunter กันค่ะสอดส่องเรื่องชาวบ้านก่อนเอเขาจะไปอยู่ไหนกันนะเอ้าเจ๊หวัดดีจ้าเจ๊คามิโกะเอ้ยไม่ใช่เจ๊มิชิโกะปะโทหลงเกมแล้วเราจะว่าไปเขาก็ไม่อยู่ใกล้เราเหมือนกันนะคะเนี่ย สงสัยเดี๋ยวเราต้องใกล้ได้ย้ายที่แล้วทุกคนแต่ขอแอบส่องอีกหน่อยดีกว่าพอดีชอบดูเรื่องชาวบ้านไหนซิแถวนี้มีคนซ่อนหรือเปล่านะอ้าวอีกคนนึงเป็นคุณแมรี่นี่เอง อุ๊ยเดี๋ยวนะหมาชี้ไปไหนอะเอ้าชี้มาทางเรานี่หว่าเอาแล้วไงทุกคนหาซื้อของเตรียมหนีกันดีกว่าเราอย่าอยู่เลยดีกว่าฮะตรงเนี้ยรีบหนีเข้าเจ้าถังเดี๋ยวโดนคุณย่าแมรี่และคุณเกอิชาตีเอานะ hunter เขายังอยู่ตรงนั้นกันอยู่เลยอะเราหาของไปแกล้งเขากันหน่อยดีกว่านี่ส่งเจ้าหุ่นไปแกล้งคุณย่าดีกว่าไหนดูสิคุณย่าเขาน่าจะไม่ทันเทคโนโลยีนะฮะแอบเอามาวางไว้แถวไหนดีนะจะได้เนียนๆเพราะว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยหุ่นก็จะสามารถเรียกให้สุนัขหันมาได้เหมือนกันนะฮะแอบเอามาวางไว้อย่างนี้สุนัขจะได้ชี้มาทางเจ้าหุ่นยังไงล่ะ แต่ว่าเราก็แอบไกลๆหุ่นสักหน่อย แอบวางของไว้อุ๊ยตรงนี้ดูเนียนดีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอามาอยู่หลังเจ้าหุ่นไหมสมมติว่าถ้าเจ้าหมาชี้มาทางเราเขาก็จะได้คิดว่าเป็นเจ้าหุ่นแทนไงอาจึบอาจึบขอขึ้นมานั่งด้วยหน่อยนะนี่แอบนอนบนเตียงแบบนี้สบายจริงๆไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอนเอคามิโกะกับควีนแมรี่อยู่ไหนกันแล้วนะวิตรงนี้นี่เองโหยังอยู่ที่เดิมกับที่เราอยู่อยู่เลยเหรอแถวนี้มีใครเอ้ามีคนจริงๆด้วยเย่แล้วเพื่อนจ๋าเอาไงดีล่ะเพื่อนจะรอดไหมเนี่ยโดนเจอเป็นคนแรกแล้วฮะแถมเวลาตอนนี้ก็เหลือตั้ง2 นาทีกว่าเนี่ยเพื่อนจู๊กไหวไหมล่ะเอาไงอุ้ยโดน skill ขังด้วยยังไงดีล่ะทีนี้เจเกอิชาจับเด็กดื้อได้คนนึงแล้วแต่เหมือนตอนนี้เขายังหาไม่เจอนะคะว่าเจ้าน้องคนนี้อยู่ตรงไหน เอ้านั่นยังไงเจ๊ไปดูทางฝั่งเจ๊กันดีกว่า หายไปไหนกันแล้วนะนางเด็กพวกนี้วิ่งไวกันจริงๆอย่าให้ฉันมีขาเหมือนพวกแกบ้างละกันฉันจะวิ่งตามให้ทันเลยทีเดียวเชียว หมาเจอตัวแล้วต้องโดนตีตูดเจ้าเด็กดื้อและแล้วเพื่อนก็ไม่รอดนะฮะสู่ขิตในวันที่จือและใครจะเป็นรายต่อไปที่เจ๊เกอิชาไปตามหาเรามาดูต่อกันดีกว่า แต่เขาไปทางนั้นนะทุกคนเฮ้ยแต่หมาชี้มาทางเรารายต่อไปคงเป็นเรานี่เองรีบหนีกันดีกว่าฮะทุกคนถ้าเราหนีไปทางนี้และทิ้งเจ้าหุ่นไว้ตรงนี้แล้วก็เจ๊เขาจะต้องคิดว่าหมาชี้มาทางหุ่นแน่นอนรีบวิ่งเข้าเจ้ากระป๋องแต่ว่าก่อนไปนี่เนี่ยควีนซื้อของไว้ติดตัวสักหน่อยดีกว่าเพื่อความอุ่นใจนะฮะและนี่ก็เป็นข้อดีของการที่เราชอบสอดส่องเรื่องชาวบ้านนะฮะทุกคน พอเจ๊เกอิชาจะมาหาเราเราก็รู้ตัวทันไหวตัวทันมันเลยนี่เราแอบมาอยู่แถวๆนี้ดีกว่าไหมมาไกลขนาดนี้เจ๊เกอิชาตามเราไม่ทันแน่นอนฮะเพราะว่าเจ๊แกไม่มีขายังไงล่ะ
เฮ้ ควีนอย่าเพิ่งไปว่าเขาเลยดูตัวเองก่อนไหมว่าตอนนี้ก็ไม่มีขาเหมือนกันเนี่ยพวกเรารีบหนีกันดีกว่า
รับทราบค่ะคุณฟิโอน่าเรารีบไปกันดีกว่าแต่ว่าเรามาทางนี้ทำไมอะฮะ
<laughs> ก็มาเพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะควีนเรามาเป็นรูปปั้นกันดีกว่าเผื่อจะมีคนเอาของเซ่นไหว้มาไหว้เรายังไงล่ะควีน
โธ่คุณฟิโอน่าคุณก็จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เฮ้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะควีนนะไม่งั้นเธอจะโดนทำโทษอย่างหนักแต่ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง30วิแล้วล่ะเรามาตั้งรูปปั้นเผยแพร่ลัทธิกันดีกว่า
ตรงนี้เนียนมากเลยค่ะนึกว่าเป็นรูปปั้นแบบว่า welcome แบบสวัสดีอยู่หน้าประตูอะไรอย่างเงี้ย ตั้งอีกสักอันไหมคะตรงนี้มาเอามาตั้งอีกมุมดีกว่าแบบว่าเวลามีรูปปั้นสวัสดีมันต้องมีสองฝั่งนะทุกคน5 4 3 2 1
เย้แล้วเราก็ชนะยังไงล่ะเพราะด้วยความสามารถของฉันยังไงควีนเธอต้องมากราบไหว้บูชาฉันนะทุกคนก็อย่าลืมมาขอหวยกันล่ะแล้วก็เอาของเซ่นไหว้มาด้วย
โอ้ยฉันละปวดหัวกับพ่อแม่ฟิโอน่าจริงๆเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเอ่ยหวังว่าทุกคนจะชอบไอเดนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็คงจะมีคลิปไอเดนออกมาอีกเรื่อยๆแต่ว่า Home Sweet Home และ Dead by ก็ไม่ต้องห่วงมีเรื่อยๆแน่นอนยังไงควีนก็จะพยายามทำคลิปอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะถ้าใครยังไม่กดแล้วก็ควีนจะส่งพ่อแม่ฟิโอน่าไปหาคืนนี้นะ
<laughs> จงส่งของเซ่นมาให้ข้ากินเดี๋ยวนี้
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนยังไงวันนี้ควีนและพ่อแม่ฟิโอน่าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย